ยาวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกๆท่านกันด้วย It's your boy Best DJ Gaming ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราก็ผมมาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า Horror Story map นี้ผมเคยอัดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเดือนกุมภาเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ นี่คลิปนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น part แรกเว้ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมน่าจะอ่านไปประมาณ 3-4 เรื่อง ประมาณนั้นแหละเนาะแต่ว่าวันนี้นั้นนะครับ map นี้ผมเขาได้ทำการอัปเดตใหม่เว้ย แถมยังมี map ที่ 2 ด้วย Horror Story ภาคที่ 2 แต่คือเราต้องอ่าน map นี้ก่อนนะครับ เราถึงจะไปอ่านภาคที่ 2 ได้ โดยเสน่ห์หลักๆนะครับของ map นี้คือ jump scare เว้ย มาโอเค ตอนนี้ผมอยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะครับ map หลักๆเลยที่เขาอัปเดตเข้ามาเว้ย เรื่องนี้ Piggy โปรดระวังด้วยนะครับ ว่าเรานั้นต้องเปิดเสียงเอาไว้ในการอ่านเรื่องนี้ กูว่า jump scare แน่นอน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นSmile Dog หมายิ้มนะครับ <laughs> น่ารักจริงๆ อันนี้ปุ่มไป part 2นะครับ ถ้าเกิดผมอ่าน 2 เรื่องนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน part 2เลยเนาะ อ่านเรื่องไหนก่อนดี อ่านเรื่องหมายิ้มมันก่อนคุณผู้ชม โอ้โห สีหน้าตัวละครถือว่า depressing ใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนี่แบบ สีหน้า EPIC มาก นี่ที่รัก รู้ไหมว่าฉันนั้นมีความสุขมากเลย ที่พวกเราได้ลูกหมาตัวใหม่ นายคิดว่าพวกเราควรตั้งชื่ออะไรดี ผมคิดว่าเราควรที่จะตั้งชื่อเขา Dog Smile หมายิ้มเป็นยังไงล่ะ โอ้โห มึงดูหน้าหมามึงด้วย ตอนนี้เขาน่าจะขับรถถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉันควรที่จะนอนหลับได้แล้ว พวกเราเนี่ยมาถึงค่ำมากเลย ฝันดีนะสมาย คุณผู้หญิงคนนี้หลับเรียบร้อยแล้วนะ ผมชื่นชอบการที่เขาเอาตัวละครรูปแบบใหม่ของ Roblox มาประกอบในเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าดูแล้วถือว่าเป็นสีสันเลย อันนี้หลับเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่อไป กูว่า jump scare หรือเปล่า หายใจเข้าลึกๆ ชึบ ยังไม่ jump scare แต่น้องหมาเขาลุกขึ้นมาแล้วนะครับ อู้หมาแม่งแปลงร่างเป็นหมาแบบนี้ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมรับเลี้ยงหมาตัวใหม่นะครับ แล้วเวลาคุณนอนหลับเขาแปลงร่างเป็นแบบนี้ มึงจะรับเลี้ยงเขาอยู่ไหมกูถามจริง อย่านะ อย่า jump scare please please โอ้ยกูสะดุ้งไว้ก่อนดูดอย่านะ ดูดิหมามันน่ากลัว โอ้โห กูเห็น sneak peek ตรงนี้แล้ว โดน jump scare แน่เลยว่ะ โอ้ god คุณผู้หญิงคนนี้เขาตื่นขึ้นมานะครับคือเขากำลังจะเช็คหมาของเขาเว้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเรียบร้อยผัวเขายังนอนหลับยาวๆเลยสุดยอดหลับแบบหลับลึกด้วยโอ้ my god ยังมีหน้าต่อไปอีกเหรอ อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลย แล้วดูหน้าตาที่แบบไม่รู้ร้อนนี่สิกูเลยอย่างชอบจริงๆเลย เดี๋ยวฉันจะขอไปดูหน่อยถ้าเกิดสมายอยู่ที่ฮอลเวย์ตรงทางเดินนะครับ เจอไหมอ้าวนั่นไงกูว่าแล้วคือชอบเกมนี่ชอบเกม โอ้ my god นี่ไง หมาแม่งแดกเจ้าของนะ Smile Dog นะครับได้ทำการแดกผู้หญิงคนนี้ซากศพแล้วก็เลือดด้วยและหลังจากนั้นเธอก็สูญหายและไม่มีใครเห็นเธออีกเลย เฮ้ยคุณผู้ชมแต่มันไม่ฆ่าผู้ชายคนนี้นะเว้ยโอ้อรุณสวัสดิ์นะสมายฉันคิดว่าแม่ของแกเนี่ยน่าจะออกไปทำงานแล้วแหละ ไม่ ฟังนะเมียคุณตายแล้ว XD เอาจริงนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชายคนนี้ถือว่าน่าสงสารมากเพราะว่าเมียของเขานั้นหายไปตลอดกาลแล้วไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นและสิ่งที่แย่ที่สุดคือหมาตัวนี้มันยังแปลงร่างเป็นหมา innocent อยู่เลย <laughs> ไม่ต้องมองหน้าอย่างนั้น เอาละเรื่องต่อไป Piggy เตรียมพร้อมไว้ด้วยเดี๋ยวเจอ jump scare นะ ฉากนี้จะประกอบตัวละครไปด้วย2ตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นผู้หญิงอันนี้คือชอบ ชอบมาก สุขสันต์วันเกิดนะลูกนี่เอาของขวัญไปเลยกูเกลียดเสียงว้าวขอบคุณค่ะคุณแม่หนูอยากจะเปิดจังเลย เอาละเปิดเลยเปิดเลย นี่รับไปลูกของขวัญของลูก โอ้โหแม่นี่มันหนักใช้ได้เลยนะเนี่ย มึงเอาอะไรมาให้ลูกมึงเนี่ย ว้าวแม่ตุ๊กตาหมู ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูอยากจะได้มันมาตั้งนานแล้ว อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่ยินดีที่จะซื้อให้ลูก ช่องต่อไปมันเป็นความมืดคุณผู้ชมเตรียมใจเอาไว้กูว่า jump scare 3 2 1ปิดหู เฮ้ยจ้า อะ ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ นี่เด็กน้อยได้เวลานอนแล้ว โหแม่อะไรวะ หนูยังอยากจะเล่นกับตุ๊กตาหมูนี่อยู่เลย แต่เองเล่นสิ่งนั้นตั้งแต่เองตื่นมาแล้วนะมึงไปนอนเดี๋ยวนี้เลย ฮะก็ได้ปะถอย เรียบร้อยครับตีกับแม่เรียบร้อย <laughs> อย่านะโอ้ มีเสียงหมูด้วยตะกี้ เอ้ยลูกนี่มันเสียงอะไรเนี่ยฮะอ๋อมันเป็นเสียงของของเล่นหนูเองโอเคงั้นคงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะปิดไฟแล้วนะ ได้เลยฝันดีค่ะคุณแม่ ถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันแม่งจะแปลงร่างเป็นพิกกี้ไปในตอนกลางคืนเหมือนกับเรื่องน้องหมาสุดสยองขวัญ ตุ๊กตาหมูมันค่อยๆโตขึ้นหรือเปล่าแป๊บนึงนะ หรือว่ามันตัวเท่าเดิมวะ แต่นี่มันเป็นตอนมืดแล้วนะ คือเกมเนี้ยกูแม่งต้องแบบทำใจ jump scare ไว้ตลอด ไป งอบ กูเกลียด ถึงแม้ว่า jump scare มันไม่ได้น่ากลัวนะเว้ย แต่คือเสียงมันดังคุณผู้ชม แล้วรูปภาพตะกี้ไม่ได้น่ากลัวเลยด้วย ฮ่าฮ่าฉันกลายร่างเรียบร้อยแล้ว และแกจะต้องตาย อุดอุด อุดอุดพี่มึง เอาไม่ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยพิกกี้ ฉันยอมทำทุกอย่างเลย อันนี้เป็นพิกกี้จักรวาลรูปแบบใหม่ล่าสุดเหรอเนี่ย <laughs> ยอมทำตามทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นจงไปฆ่าแม่ของเธอซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก หรือถ้าไม่อย่างนั้นแกจะต้องตาย อุดอุดนี่จะบ้าหรือเปล่า ฉันไม่อยากให้แม่ของฉันตายนะ และเมื่อวานก็เพิ่งเป็นวันเกิดของฉันด้วย ที่สำคัญ อุดอุดพี่มึงสิ โอ้ my god งั้นก็แย่หน่อยนะ คราวนี้แกก็ตายไปซะ แม่ของแกจะต้องทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ไหนดูโอ้ my god พิกกี้แม่งใช้ไม้นี้ฟาดหัวน้องเขาตายหรือไง hardcore มากคุณผู้ชม โอ้โอ นี่ลูก ตะกี้นั้นมันเสียงอะไรนะ่ะ <laughs> เสียงอะไรไม่รู้ แต่ลูกเองหายไปแล้ว หน้าต่อไป โอ้ย กูยังอ่านหน้าสุดท้ายไม่เสร็จ นี่จะไม่อยากจะเชื่อเลย เธอตายบนที่นอนของเธออย่างน่าพิศวง โอ้ my god เจ้าหมูนั่น นี่ก็น่าจะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ตะกี้กูจะเหยียบตรงนี้ แล้วก็ teleport กลับ spawn สรุปก็คือพิกกี้นั้นหายตัวไปนะครับ แล้วก็คุณผู้หญิงคนนี้เขาเสียลูกฟรีๆเว้ย คราวนี้เรื่องใหม่ผมก็น่าจะอ่านเกือบหมดแล้วแหละ ไปต่อ part 2กันเลย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ part ที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมลองเดินเดินดูเนี่ย จะสังเกตได้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันใช้ตัวละครซ้ำกัน อย่างอันนี้ก็พีกี้ อาจจะคิดว่าสิ่งที่เราอ่านตะกี้นี้เขายกมาไว้ตรงนี้หรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเราลองเข้าไปดูเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องใหม่เลยเว้ย ซึ่งก็มีหลายเรื่องมากๆนะครับ เดี๋ยวเราอ่านพิกกี้เนื้อเรื่องภาคต่อกันเลยดีกว่า เผื่อว่าเรานั้นนะครับจะได้รับเบาะแสอะไรจากเรื่องตะกี้ เอ้ย หรือว่ามันเป็นจักรวาลใหม่เลยวะ ดูดิ อันนี้มันเป็นตัวละครใหม่เลยนะครับ คนนี้เขาชื่อว่าโรซี่อะ นี่พวกนายเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนาน Piggy บ้างวะเพรสตันตอบว่า ไม่ ทำไมแหละ เห็นเขาบอกไว้ว่า Piggy เนี่ย จะเดินลาดตระเวนบริเวณรถไฟใต้ดิน ตอนเวลาตี 3ทุกๆคืนเลยนะ และเขานั้นจะทิ้งเงินเอาไว้ด้วยอ๋อจริงเหรอ แล้วเขาทิ้งไว้เยอะหรือเปล่าวะ ฉันได้ยินมาว่าเขานั้นทิ้งเงินเอาไว้1 ล้าน Robux เลยนะเว้ย มันมีตำนานแบบนี้ด้วยเหรอวะ โอ้ว้าว จริงเหรอ อย่างนั้นพวกเราควรจะต้องไปเลย นี่เพรสตันใจเย็นนะมันแค่เป็นตำนานเท่านั้นแหละ กูถามจริงเรื่องแบบนี้จะเป็นตำนานได้ยังไง มันมีความน่าเชื่อถือไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ อยากจะบอกว่าแค่เรื่องเล่าหรือว่าตำนานเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย ใช่ใช่ใช่ฉันนั้นก็ยังอยากจะไปอยู่เลย โอเคงั้นแผนเป็นแบบนี้นะทุกคน พวกเราจะไปที่สถานีรถไฟใต้ดินเวลา 2:30 แล้วก็ลักลอบเข้าไปตอน 3:00เป็นยังไงล่ะดีลป่ะ โอเคดีล ดีล นี่ไงมากันแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะพวกนายจะต้องเงียบเอาไว้นะพวกนายอยู่ตรงนี้รอแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปรูทของก่อน ฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะแต่ว่าฉันจะพยายามแล้วกัน เรียบร้อย5นาทีต่อมานะครับ นี่เมื่อไหร่โรซี่จะกลับมาเนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ปกติเนี่ยน่าใช้เวลา10นาทีฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ คืออันนี้มันเพิ่งไปได้แค่5นาทีไงคุณผู้ชม10นาทีต่อมานี่มันสักพักหนึ่งแล้วนะเพรสตันทุกอย่างมันโอเคนะตอนนี้เธอก็คงพยายามอยู่แหละบางทีเธออาจจะหาเงินไม่เจอก็ได้ หน้าต่อไปนี่โป๊ะแตกไหมไม่โป๊ะแตก1ชั่วโมงต่อมานี่ฉันไม่สนละว่านายจะพูดอะไรเนี่ยฉันจะไปตามโรซี่ ไม่เดซี่กลับมาเดี๋ยวนี้ Oh my god come on man <laughs> เพรสตันเอาเงินของแกมาให้หมดไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกตาย อ้าว แล้วทำไมพิกกี้กลายเป็นคนปล้นแทนวะอย่างนี้คุณผู้หญิงคนนี้เขาตายฟรีดิ เดี๋ยวก่อนสิงั้นแกก็บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าโรซี่อยู่ไหน โรซี่น่ะตายห่าไปแล้วฮ่าฮ่า คราวนี้เอ็งก็เอาตังมาได้ละ <laughs> ดูดิแม่งให้เงินจริงด้วยโอเคเอาไปเลยเนี่ยทั้งหมดกูมีอยู่แค่นี้4 Robux ถ้วน โอ้ god อันนี้เนื้อเรื่องพลิกเลยนะครับจู่ๆตำรวจแล้วก็ผมก็บุกจับเพรสตันเว้ย หยุดแกถูกจับแล้วข้อหาฆ่าโรซี่แล้วก็เดซี่ตาย เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นคนทำ Piggy ทำต่างหาก ดูหน้ากูดิชิลสุดๆดูสิเพื่อนเขาบ้าไปแล้วพิกกี้น่ะมันไม่มีจริงหรอกรีบไปกันเถอะใช่เอ็งน่ะบ้าไปแล้วทุกคนลุมยิงเลย คือตะกี้นี่คือกูงงเลยกลายเป็นว่าพิกกี้มันไม่ได้เป็นผีนะครับแต่ว่ากลายเป็นคนใส่ชุด พิกกี้แล้วก็ปล้นเงินมากกว่า จู่ๆเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปเฉยเลย <laughs> ที่กูอ่านมันไม่ใช่แบบนี้นะตะกี้นี้เอาล่ะคุณผู้ชมครับมันก็ยังมีเรื่องอื่นๆครับผมที่ผมยังไม่ได้อ่านเว้ยเพราะว่าเสียงเริ่มไม่ไหวแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากอ่านคุณผู้ชมมาอ่านกันเองแล้วกัน การพากย์เสียงพวกเกม horror แบบนี้เป็นอะไรที่ทรมานคอกูที่สุดละ